สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับพระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในวันนี้ในสุภาษิตบทที่ 26 ข้อที่ 28 นะครับผมให้หัวข้อว่าคำพูดสองขั้วที่ชั่วพอกันนะครับ ใน 1971 บอกว่าลิ้นที่มุสาเกลียดชังผู้ที่มันทำลายปากที่ป้อยอก็ทำความพินาศพระคัมภีร์ตอนนี้ได้พูดถึง2อย่างครับเป็น2ขั้วขั้วแรกก็คือขั้วมุสาขั้วมุสาเนี่ยนะครับทำให้เราเห็นชัดเลยแต่ส่วนป้อยอนั้นก็เป็นการเห็นที่ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นักแต่ทั้งสองนั้นก็มีเป้าหมายเพื่อจะหลอกลวงครับ อันแรกลิ้นมุสามุสานั้นใช้ได้กับสังคมปัจจุบันนี้เลยครับเพราะว่าคนปัจจุบันนี้ฟังแล้วไม่ค่อยคิดพอดูอะไรก็ตามส่งแชร์ทันที นั้นซึ่ง ไม่ได้ชัวร์ก่อนและมั่วนิ่มอย่างที่เขาบอกนะครับสุภาษิตบท6ข้อ15บอกว่าคนเขลาเชื่อทุกอย่างแต่คนอย่างรู้มองดูว่าเขาจะกำลังจะไปทางไหนพระคัมภีร์บอกว่าคนเกลียดชังเนี่ยนะครับนะฮะลิ้นที่มุสาเกลียดชังผู้ที่มันทำลายหมายความว่าความเกลียดชังมันอยู่ในการมุสา คนบางคนมุสาเพราะเกลียดชังอย่างพวกปุโรหิตมุสาเรื่องพระเยซูคริสต์ก็เกิดจากการเกลียดชัง บางครั้งการมุสาก็เกิดขึ้นเพื่อประโยชน์ของตัวเอง เพื่อความโลภของตัวเองเพื่อปกป้องประโยชน์ของตัวเอง การมุสานั้นมาจากพื้นฐานอันเดียวกันเลยครับคือ เห็นตัวเองเป็นคนที่สำคัญและมาจากความชั่วร้ายแต่นั้นไม่ต้องไปกลัวครับคนมุสา จะไม่มีความรู้สึก ว่าตัวเองนั้นจะทำลายใครจะไม่มีความรู้สึกรู้สาว่าคนอื่นนั้นจะรับอะไรที่เกิดขึ้นจากสิ่งที่เขาทำเนื่องจากเขาสนใจตัวเองมากเกินไป การโกหกนั้นถ้าเรารู้ว่าเขาโกหกไม่ว่าจะเป็นซึ่งหน้าหรือไม่ซึ่งหน้าก็ตามเราควรจะหลีกเลี่ยงคนประเภทนี้ครับไม่ควรจะสมคบคิดใกล้ๆอยู่ใกล้เคียงเขาเพราะคนประเภทนี้อันตราย ดังนั้นเองนะครับ ต้องจำไว้อย่างหนึ่งก็คือว่าพระเจ้าสอนเรานะครับที่จะฉลาดที่จะต้องระวังคนที่มีลิ้นมุสาแบบนี้เราต้องไม่นำคนประเภทนี้มาอยู่ใกล้ตัวของเรานะครับแต่บางครั้งเราก็ต้องยอมครับเหมือนยูดาสอิสคาริโอตพระเยซูคริสต์เจ้าก็ให้โอกาสเขาแต่เขาได้ให้โอกาสและได้ใช้โอกาสที่พระเยซูคริสต์เจ้าให้กับเขาในการมุสาต่อพระองค์และสุดท้ายนำกรรมชั่วมาถึงตัวเองอันที่สองครับก็คือลิ้นที่ป้อยอปากที่ป้อยอคำว่าป้อยอมาจากคาลักนะครับคาลักแปลว่าไหลลื่นครับซึ่งใช้กับพระคัมภีร์ในสุภาษิตบท5ข้อ3ว่าริมฝีปากของหญิงชั่วนั้นก็หยาดน้ำผึ้งออกมาคำพูดของนางก็ลื่นนะครับคือคาลักเนี่ยนะครับยิ่งกว่าน้ำมัน คำพูดของนางลื่นหมายความว่าพูดแล้วน่าฟัง เราจะสังเกตว่าบางคนเนี่ยนะครับ คำพูดของเขาน่าฟังมากป้อยอไปเรื่อยครับประจบสอพอป้อยอคำว่าป้อยอในภาษาไทยแปลว่าตามใจหรือเอาใจจนเกินไปยกย่อง เกินความพอดีบำรุงบำเลอจนเกินไปมันเป็นคำกริยานะครับในขอหนุนใจเราว่าเราเห็นว่าจะมีคนประเภทนี้ในสังคม นะครับป้อยอเวลาที่เขาได้ดิบได้ดีแต่พอถึงระดับหนึ่งเขาให้ผลประโยชน์ไม่ได้ก็สาดเสียเทเสียใส่เขานะเวลาที่ประจบสอพลอก็พูดแต่ว่ามุสาก็ทำนะครับไม่ดีแน่นอน คำคำนี้นะครับยังถูกใช้ในเอเสเคียลบท 12 ข้อ 24 ด้วยมันเป็นเรื่องของการเผยพระวจนะที่ประจบประแจงเราต้องยอมรับว่าเอเสเคียลนั้นเผยพระวจนะอย่างถูกต้องแต่ก็มีผู้เผยพระวจนะที่ประจบสอพลอเพื่อจะเอาใจคนวันนี้มีคำเทศนาจำนวนมากมายครับที่เอาใจคนฟังแต่ไม่สนใจน้ำพระทัยของพระเจ้าเป็นคำเทศนาที่ให้คนรู้สึกดีแต่ขณะเดียวกันพระเจ้าไม่พอพระทัยเนื่องจากไม่ได้กล่าวในสิ่งที่พระเจ้าทรงประสงค์ให้กล่าวดังนั้นเองเนี่ยนะครับวันนี้คำพูดสองขั้วที่ชั่วพอกัน 1. ลิ้นมุสา โกหกหลอกลวง 2. ลิ้นป้อยอที่ประจบสอพลอและลื่นไหลขอพระเจ้าเมตตาเรานะครับ ทั้งสองด้านนั้นทำไว้เพื่อทำลายเราขอพระเจ้าเมตตา